สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะฮะวันนี้เราเราพาท่านมา ชมสถานที่อันซีนอีกที่หนึ่งเนาะในจังหวัดชลบุรีนะครับที่นี่ก็เป็นศาลเจ้าจีนร้างที่หนึ่งที่ น้อยคนจะรู้จักนะครับเดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันครับผม ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศ ศาลเจ้าจีนนะครับศาลเจ้าจีนร้าง นะฮะ นี่คือบรรยากาศ ซึ่ง จากที่เคยมาสำรวจเมื่อครั้งที่แล้วนะครับศาลเจ้าจีนเนี่ยนะฮะจะมีจะมีชื่อจีนอยู่ตามกรอบกรอบด้านบนนะครับเขียนว่าจิงกุง จิงกุงไต้ตี้นะครับจิงจิงกุงไต้ตี้เนี่ยเป็นเทพเจ้าเอ่อเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของของแซ่โง่ นะของแซ่โง่ซึ่ง ดูจากลักษณะ ของ สถาปัตยกรรมเนี่ยแล้วก็มีการกำหนด อายุได้จากตัวเลขนะครับมันจะมีภาษาจีนอยู่ด้านด้านซ้าย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ มีนะฝั่งนี้นะฮะเคยเคยมีคนให้ข้อมูลมานะครับก็น่าจะอยู่ราวๆรัชกาลที่ห้านะครับตอนนี้ก็กำลังตีความอยู่นะถ้าไม่ใช่ช่วงรสามก็เป็นช่วงรห้านะครับประมาณสองสี่ เอ่อสองสามแปดศูนย์หรือสองสี่สองแปดเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะที่ที่เคยมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีนเขาเคยช่วยในการ ในการตีความในในในเรื่องอายุให้นะฮะ เพราะจะเป็นยุคก่อนปฏิวัติสุริยเซนนะเพราะฉะนั้นศักราชที่ใช้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นศักราชของสาธารณรัฐนะครับ เอ่อโดยการเข้างานไม้สถาปัตยกรรมเห็นไหมจะเป็นยังเป็นการเข้าแบบแบบเดือยอยู่นะฮะ จะเป็นงานแบบเป็นเครื่องไม้สับนะเป็นเครื่องสับเรือนสับเพราะฉะนั้นจะยังไม่ยังไม่ได้นิยมในการใช้ตะปูมากเท่าไหร่นะครับ หลังคาน่าจะมีการซ่อมแซมมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ดูจากการวางไม้ระแนงได้นะครับเป็นสังฆาไอสังฆาหลังสังกะสีนะฮะ ตัวองค์เจ้านะครับเป็นเป็นสถาปัตยกรรมแบบปูนปั้นนะแต่เรา ขออนุญาตไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะเพราะมันจะทำให้ พังได้นะครับ แล้วก็จะมีกระถางธูปเห็นมันจะมีกระถางธูปอยู่นะในศาลเจ้าจีนเนี่ยตรงที่เป็นเป็นมีเทพเจ้าจริงๆเนี่ยคือจะเป็นที่กระถางธูปนะครับ ส่วนตรงที่เป็น สถาปัตยกรรมตุ๊กตาเป็นตัวหุ่นนั่นนะเป็นแค่เป็นรูปเปรียบเฉยๆนะฮะ แล้วก็งานไม้ที่นี่น่าสนใจนะก็เช่นเช่นโต๊ะนะอันนี้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า โต๊ะ นะโต๊ะเป็นการเข้าไม้แบบโบราณมากเลยนะครับอันนี้ก็ ที่อื่นไม่มีนะครับผมไม่เคยเจอที่อื่นนะฮะก็จะมีที่เนี่ยที่เป็นอันเดียวที่เป็นอนุรักษ์ของเขานะฮะ เอ่อในนี้ทรัพย์สินมีค่าอะไรไม่มีนะคนที่ตามตามเพจตามอะไรก็ไม่ไม่ไม่ต้องมาหาของเก่านะมันไม่มีอะไรให้เก่าให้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 ไปขายได้หรอกนะฮะตรงนี้มีโต๊ะเข้าทรงนะฮะอันนี้ด้านนี้ยังยังมีโต๊ะเข้าทรงอยู่แสดงว่าที่เนี่ยเดิมเนี่ยเคยมีคนเข้าทรงอยู่นะฮะเคยมีคนเข้าทรง แต่คิดว่าหลังจากคนที่เข้าทรงเสียชีวิตเนี่ยหรือยังไงไม่ทราบเนี่ยก็ ก็คงจะไม่มีการดูแลเลยและก็เลยปล่อยร้างไปนะ เอ่อศาลเจ้าจีนเนี่ยจริงๆแล้วศาลเจ้าจีนการดูแลเนี่ยเป็นของกระทรวงมหาดไทยนะครับจะไม่ได้ขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรมนะเพราะฉะนั้นแล้วการบริหารจัดการบูรณะซ่อมแซมอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้เกี่ยวกับทางของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นไหว้เทพเจ้าประตูนะซ้ายขวา นะเวลาไหว้เขาก็จะไหว้เป็น จุดสุดท้ายปักธูปเหลืองละหนึ่งดอกนะครับ นะฮะเทพเจ้าองค์กลางก็จะธูปสามดอกนะครับแล้วบางศาลเนี่ยเขาจะแบ่ง ปีกซ้ายปีกขวานะบางทีก็จะเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมหรือพระเพลิงเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ของแต่ละศาลเจ้านะฮะถ้าดูดีๆแป๊บหนึ่งจะให้ดูอักษรจีนมุมนี้หน่อยจะมีกลุ่มอักษรจีน เนี่ยจะสังเกตไหมอันนี้ก็เป็นงานงานไม้โบราณนะข้างบนเนี่ยต้านะฮะต้า ต้าอะไรไม่รู้ <laughs> ต้าแปลว่าใหญ่นะฮะ หรือตี้จีนกลางออกเสียงตี้นะแต่แต้จิ๋วออกเสียงต้านะฮะ ตัวอื่นอ่านไม่ออกนะครับ ตัวตัวตัวชื่อท่านจะอยู่บนนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็อีกอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านด้านด้านบน ฮะอุ้ยไฟดับ อันนี้เรามาดูกันต่อนะครับ นี่เป็นด้านฝานะฮะด้านขวา <laughs> ด้านขวา แล้วก็มีกรอบแล้วก็มีอักษรจีนอันนี้ก็จะมีด้านด้านด้านขวาเหมือนกัน ครับส่วนใหญ่เชื่อว่าในฝั่งนี้นี่จะเป็นชื่อของคนที่สร้างนะมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเคยมีคนช่วยช่วยแปลให้อยู่จริงๆแล้วที่นี่ยังถือว่า เอ่อข้อมูลข้อมูลการสร้างเนี่ยหรือข้อมูลการกำหนดอายุเนี่ยก็ยังถือว่าดีดีกว่าที่อื่นตรงที่ว่ามันยังเหลืออักษรจีนหลายตัวนะครับให้ให้เอาไปศึกษาต่อยอดได้นะครับนะฝั่งนี้ก็เป็นเทพเจ้าอ่าที่รักษาประตูนะนี่ฝั่งนี้ธูปนี้ก็ล้มไปแล้วนะครับการวางโครงสร้างแบบโบราณก็จะวางแบบนี้นะฮะก็จะเป็นอาคารนะครับเป็นอาคารที่ไม่มีฝ้านะเปิดโล่งสูงๆไปเลยนะครับแล้วก็ ทำเป็นลูกกรงนะจะเป็นลูกกรงไม้ นะครับเพื่อแค่กันไม่ให้สัตว์มันเข้ามานะไม่ให้สัตว์เข้ามาแล้วอย่างมันก็จะได้ระบายอากาศด้วย นะครับที่นี่เป็นอาคารไม้นะฮะแล้วก็มีการยกพื้นนะจะไม่ใช่ เก่งที่ติดกับพื้นเลย ให้มีการยกพื้นมีใต้ถุนด้วยนะครับ เป็นต้นมะขามนะแล้วก็ตรงนี้ก็ด้านเป็น เป็นโรง อ่าเป็นโรง เป็นโรงด้านหน้านะครับถ้าสมัยก่อนเวลามี งิ้วมีการแสดงก็จะจะจะใช้เป็นด้านฝั่งตรงข้ามนะเชื่อว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีถนนเพราะว่าถ้าดูระดับถนนเนี่ยถนนจะเป็นสิ่งที่เพิ่งสร้างนะฮะแล้วส่วนตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นที่ไหว้ฟ้าดินนะครับนี่คือโดยปกติแต่ถ้าเป็นอย่างจีนเดิมๆ ไหว้ฟ้าดินเขาจะไม่ไหว้หันหน้าข้างนี้นะจะไหว้ จะมีไหว้สองแบบก็คือถ้าไม่หันหน้าออกไปทางถนนก็คือหันหน้าเข้ามาทางศาลเจ้านะครับ ถ้าแถวบ้านแถวฉะเชิงเทราจะเจอ แบบที่หันหน้าเข้าเข้าศาลเจ้านะครับ นะแล้วก็โดยปกติด้านด้านทิศซ้ายนะด้านทิศซ้ายมือของ ของของเจ้าเนี่ยตรงมุมเนี้ยทิศซ้ายเหลี่ยมเนี้ยจะต้องเป็นที่ เผากระดาษเงินกระดาษทองนะฮะที่จะเป็นน้ำเต้านะครับ โอเค นะก็ขอขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามเนาะยังไงก็ประวัติศาสตร์ที่ขึ้นก็ขอโทษขออภัยมากๆเลยช่วงนี้ยุ่งมากเลยไม่ได้ได้ ไปทำคลิปที่ไหนแล้วก็ไม่ค่อยได้พาไปชมสถานที่อันซีนอย่างไรนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ โปรด กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจกันนะครับยังไงคืนนี้นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ